สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabbit Tella ทู กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องหวดรักเข้ากลางใจใน อี พี ที่ ห้าถึงหก เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ วันต่อมาอันฉงไปหาโค้ชของซานชวน ทั้งสองเป็นเพื่อนซี้กัน โค้ชรู้ดีว่าอันฉงมาหาเขาด้วยเรื่องอะไร อันฉงฉีกหนังสือลาออกจากทีมของซานชวนทิ้ง เขาจะต้องเกลี้ยกล่อมซานชวนให้อยู่ในทีมต่อไป การมาของเขาในครั้งนี้ทำให้เขาได้พบกับโยอันอีกครั้ง ได้รู้ว่าเธอทำงานอยู่ในยังสเปซ ระหว่างนั้นแผนกรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลได้โทรมาหาเขา ซานชวนถูกจับได้ ครั้งนี้เขาแอบนำเงินไปให้คนไข้อีกแล้ว แต่ถูกเข้าใจผิดว่าไปขโมยเงิน อันฉงกับโยอันรีบมาที่โรงพยาบาลทันที กว่าจะอธิบายให้พนักงานรักษาความปลอดภัยเข้าใจได้ก็ใช้เวลาพักใหญ่ โยอันซึ้งในน้ำใจของซานชวนมาก โยอันได้มีโอกาสคุยกับอันฉงเรื่องของซานชวนตามลำพัง อันฉงถามเธอว่าเป็นห่วงซานชวนขนาดนั้นเลยหรอ โยอันตอบว่า ความจริงบริษัทของเธอได้หานักแบดมินตันที่มีศักยภาพ ซานชวนนั้นแม้จะไม่ใช่คนที่มีผลงานเด่นที่สุดในทีม แต่เธอรู้สึกได้ว่าเขามีโอกาส นี่เป็นสิ่งที่เธอมองเห็นจากตัวเขา อันฉงจึงได้เล่าเรื่องราวของซานชวนให้โยอันฟัง แม่ของซานชวนเป็นนักแบดมินตันเหมือนกัน เธอชื่อถงลู่ เธอมีความรักกับสมาชิกชายคนหนึ่งในทีม จากนั้นก็คลอดซานชวนออกมา หลังคลอดเธอได้ลาออก แต่ใจก็ยังคงโหยหาแบดมินตัน เธอเลยฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่ซานชวน เมื่อไม่สมหวังเธอจึงจากไป ในตอนที่ซานชวนอายุ สิบห้า คะแนน สิบแปดต่อสิบแปด ซานชวนมองหาแม่ที่ขอบสนาม ตอนนั้นเธอก็ไม่อยู่แล้ว วันนั้นเขาเดินตามหาถงลู่ไปทั่วแต่ไม่เจอ เธอทิ้งจดหมายบอกเขาไว้ว่า อย่าบอกซานชวนเรื่องอาการป่วยของเธอ ในตอนนี้เธออยากไปอยู่ในที่ที่เธออยากไป ดังนั้นอันฉงจึงต้องเป็นคนคอยดูแลซานชวน ตอนนั้นซานชวนไร้เดียงสามาก เขาคิดเพียงว่าหากเขาซ้อมและทำผลงานได้ดี แม่จะกลับมาหาเขา อันฉงขอให้โยอันช่วยเกลี้ยกล่อมซานชวน ขอให้เขาอยู่ในทีมแบดมินตันต่อไป โยอันจึงชวนซานชวนออกไปทานเกี๊ยวด้วยกัน เธอบอกซานชวนว่ารู้เรื่องแม่ของเขามาจากอันฉงแล้ว แต่เธออยากรู้ว่าทำไมอาการปมในใจของเขา มันถึงมาเกิดช่วงสองปีหลังนี้ ซานชวนยอมเล่าให้เธอฟังว่า ความฝันเรื่องแบดมินตันมันไม่ใช่ของเขาแต่แรก แต่เป็นของแม่เขาต่างหาก เขาทะเลาะกับแม่บ่อยๆในเรื่องนี้ และเขาก็รู้เรื่องที่แม่ป่วยแล้วด้วย สองปีก่อนเขาเจอจดหมายที่แม่ทิ้งไว้ในห้องของอันฉง ปีนั้นจินอี้ก็เข้ามาในทีม เขาเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมาก แต่ก่อนซานชวนไม่เคยเล่นได้แต้ม สิบแปดต่อสิบแปด เลย ทุกคนส่วนใหญ่ล้วนแพ้เขา ต่อมาได้แข่งกันหลายครั้ง จินอี้ก็รู้ถึงปัญหาของซานชวน และกดดันจนกลายเป็นอย่างที่เห็น โยอันนึกดูแคลนจินอี้ ชนะด้วยวิธีแบบนี้มันน่าภูมิใจตรงไหน ในเวลาต่อมาเพื่อนของโยอันก็เกิดปัญหา สามีเก่าที่ทิ้งไป อยู่ดีๆก็คิดกลับมาทวงสิทธิการเลี้ยงดูหลัวเล่อจากเธอ โยอันคอยช่วยเหลือเพื่อนทุกวิถีทาง ช่วยหาทนายความให้ ช่วยไกล่เกลี่ยจนสุดท้าย สามีเก่าเกิดความละอายใจไม่กล้าฟ้องเธอ เพราะตลอดระยะเวลาสามปีที่เขาจากไป หลัวเนียนลำบากกับการเลี้ยงดูลูกตามลำพัง ค่าใช้จ่ายที่เธอจ่ายไปไม่ใช่น้อยๆ แต่ในสามปีนั้น เขากลับจ่ายให้เธอเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน หยวนเท่านั้น แล้วจะมีสิทธิ์มาแย่งลูกไปจากเธอได้ยังไง นอกจากหลัวเนียนจะชนะการไกล่เกลี่ยแล้ว สามีเก่าของเธอยังต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูรายเดือนให้เธออีกด้วย วันต่อมาโยอันอยู่ที่สนามแบดมินตันของทีมซานชวน เธอกำลังนั่งหยอดน้ำตาเทียมอยู่ เมื่อลืมตาขึ้นกลับเห็นซานชวนนั่งจ้องเธอ เขาพูดกับเธอว่า ไม่เจอกันสองสามวัน ดูเหมือนถุงใต้ตาของเธอจะระเบิดออกมาแล้วนะ โยอันตอบว่ามันอาจเป็น dolly eye ก็ได้ เห็นชัดเจนขนาดนั้นได้ยังไง หลังคุยกันเสร็จ โยอันบอกเขาว่าเธอจะไปสำนักงานทนายความ ซานชวนจึงอาสาไปส่ง เขากลัวว่าเธอจะหลับในก่อนไปถึง วันต่อมาโยอันดันบังเอิญเจอกับไนท์ระหว่างที่เธอไปตรวจสุขภาพ ทั้งสองจึงไปทานข้าวด้วยกัน ไนท์ยังคงพูดถึงเรื่องที่อยากให้โยอันไปสิงคโปร์กับเขา ความคิดพวกนี้ล้วนตีกันในหัวของโยอัน ไม่นานจากนั้น เธอก็ได้รับสายจากทางโรงพยาบาล ผลตรวจออกมาว่าเธอเป็นช็อกโกแลตซีสต์ พยาบาลแนะนำให้เธอมีลูก แต่ถ้าเธอยังไม่แต่งงานก็ควรเข้ารับการผ่าตัด เพราะมันจะส่งผลกระทบกับการตั้งครรภ์ในอนาคตของเธออย่างแน่นอน หลวนเนียนจึงแนะนำโยอันว่า วันหลังให้พาไนท์มาเจอเธอหน่อย ไม่แน่ดวงแต่งงานของโยอันอาจจะเป็นปีนี้ก็ได้ ไนท์กลับมาจากสิงคโปร์ โยอันเป็นช็อกโกแลตซีสต์ หมอแนะนำให้มีลูก นี่อาจเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า โยอันจึงพาไนท์มาเจอหลวนเนียนในอีกหลายวันต่อมา ระหว่างคุยกัน โยอันไม่ค่อยชอบระบบความคิดของไนท์เท่าไหร่ ทุกอย่างของเขาล้วนเป็นธุรกิจไปซะหมด จากนั้นเมื่อไนท์มาส่งเธอที่บ้าน เขาขอเข้าไปดื่มน้ำในบ้านของโยอัน แต่เมื่อเธอเปิดประตู ไนท์กลับคว้าตัวโยอันเข้ามากอดบอกว่าชอบเธอ โยอันจึงค่อยๆแกะมือของเขาออกก่อนจะไล่เขากลับไปแบบไกลๆ โยอันนำเรื่องระหว่างเธอกับไนท์มาปรึกษาหลัวเนียน สองสาวพูดคุยกันอย่างออกรส โยอันรู้แล้วว่า เธอคงไม่เหมาะกับไนท์จริงๆ ดังนั้นอีกสองเดือนข้างหน้า เธอจะลาพักร้อนและไปผ่าตัดซะ รุ่นน้องรู้เรื่องที่ซานชวนยื่นใบลาออก จึงมาหาซานชวนที่บ้าน กล่อมให้เขาห้ามลาออก พูดหลายประโยคจี้ใจดำซานชวน ขณะที่โยอันนั้น ไนท์มาหาเธอที่ยังสเปซ พูดจาพยายามทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าเธอกับเขามีความสัมพันธ์กัน โยอันจึงขอเคลียร์กับเขาตามลำพัง ระหว่างที่เธอกำลังคุยกับไนท์ ซานชวนกับจินอี้มาที่นี่พอดี ซานชวนมองเห็นโยอันคุยกับไนท์ เขาไล่จินอี้ไปที่อื่น ส่วนตัวเองฟังไนท์กับโยอันคุยกัน โยอันปฏิเสธความรักจากไนท์อย่างจริงจัง เธอบอกว่าเธอกับเขาไม่เหมาะสมกัน เมื่อไม่ได้ความรักอย่างที่ต้องการ ไนท์จึงพูดกับโยอันว่า เขาอยากรู้จริงๆว่าผู้หญิงที่อายุเยอะแบบเธอจะหาคู่ชีวิตแบบไหน ซานชวนไม่ชอบใจคำพูดของไนท์เท่าไหร่ เขาจึงปรากฏตัวต่อหน้าทั้งสองคน ก่อนจะชวนโยอันไปซื้อกาแฟด้วยกัน ทิ้งให้ไนท์ยืนงงอยู่ตรงนั้น ระหว่างรอกาแฟ ซานชวนจึงแอบถามความสัมพันธ์ของโยอันกับไนท์ โยอันเลยบอกกับเขาว่า แอบฟังคนอื่นคุยกันไม่ดีเลยนะ ซานชวนทำเป็นพยักหน้าเข้าใจ โยอันถามซานชวนว่ามายังสเปซทำไม ซานชวนตอบว่าจินอี้กำลังจะก่อเรื่อง ให้โยอันเตรียมตัวรับมือได้เลย แล้วก็เป็นตามนั้นจริงๆ จินอี้แจ้งโยอันว่าเขาอยากได้แร็กเก็ตเพิ่ม ซึ่งเป็นรุ่นที่เลิกผลิตไปแล้ว ยังไงเธอก็ต้องรวบรวมอันที่เหลืออยู่มาให้เขาให้ได้ เพราะปกติแล้วเขาใช้แต่แบบนี้โยอันรู้ดีว่านี่คือการกลั่นแกล้ง แต่เธอตามใจเขา โดยมีซานชวนที่แสดงสีหน้าเบื่อหน่ายเป็นเพื่อนเธอ หลังคุยกันจบ โยอันให้จินอี้กลับไปก่อน ส่วนซานชวนให้ไปเลือกไม้แร็กเก็ตกับเธอ ซึ่งเป็นคนละแบบกับที่จินอี้ต้องการ เธอให้ซานชวนเอากลับไปฝากเพื่อนๆคนอื่นในทีมด้วย และยังบอกเขาอีกว่า ถึงแม้ยังสเปซจะเลือกจินอี้ แต่ตัวเธอยังคงเชื่อมั่นและเลือกเขาอยู่ซานชวนบอกว่าเขาจะลาออกแล้ว โยอันจึงให้กำลังใจเขา เธอขอให้เขาถวายชีวิตฝึกสักสองเดือน การชิงแชมป์ในอีกสองเดือนข้างหน้า ขอให้เขาเอาชนะจินอี้อย่างสง่าผ่าเผย ซานชวนใจอ่อนยิ้มออกมาและรับปากโยอัน ซานชวนนำแร็กเก็ตที่โยอันมอบให้ออกมาดู เขามองมันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว จนอันฉงรู้สึกแปลกใจ ต้องขึ้นมาแซวซานชวน เขารู้นะว่าใครเป็นคนมอบแร็กเก็ตอันนี้ให้ซานชวนอายมากที่ถูกจับได้ เขาแก้เขินด้วยการบอกอันฉงว่าจะออกไปข้างนอก ในขณะที่โยอันกำลังคุยโทรศัพท์อย่างออกรส ถึงเรื่องไนท์ที่ตามกลั่นแกล้งเธอ เขาปล่อยข่าวว่าเธอต้องการจับเขาเพื่อไปสิงคโปร์ นี่มันบ้าชะมัด ซานชวนที่บังเอิญเห็นเธอเข้า หลังเธอคุยโทรศัพท์เสร็จ เขาจึงเข้ามาทักทายเธอ ช่วยคีบผักชีออกจากถ้วยเกี๊ยวให้ จากนั้นก็มาส่งโยอันที่บ้าน เขาเห็นเครื่องเล่นม้ากระดกอยู่หน้าตึกถามเธอว่ากล้าเล่นไหม โยอันรับคำท้าทันที ทั้งสองสนุกกันมาก เหมือนได้ย้อนกลับไปวัยเด็กอีกครั้ง เมื่อซานชวนกลับมาถึงบ้าน เขานำโบหูกระต่ายที่เคยใส่ตอนวิ่งมาแขวนไว้บนหัวเตียง วันต่อมาเฉินเคอภรรยาของประธานเจียง โทรศัพท์ตามโยอันไปพบ เธอถามไทม์ไลน์การเดินทางของประธานเจียง โยอันรู้สึกอึดอัดอยู่บ้าง เพราะวันก่อนเธอเห็นประธานเจียงอยู่กับผู้หญิงคนอื่น แต่ไม่กล้าบอกเฉินเคอออกไปตรงๆจากนั้นโยอันก็มาที่สนามแบดมินตัน พยายามโน้มน้าวให้จินอี้ใช้ผลิตภัณฑ์ของสเปซ ถึงยังไงในอนาคตเขาก็ต้องใช้มันอยู่ดี เพราะอยู่ในเงื่อนไขการจ้างงาน แต่จินอี้ยังคงไม่ทิ้งนิสัยกร่างของตน เมื่อซานชวนมา ซานชวนจึงท้าแข่งกับจินอี้ อีกสองเดือนข้างหน้า การแข่งขันมาถึง พวกเรามาแข่งกัน ซานชวนใช้เวลาทั้งหมดไปกับการฝึกอย่างหนักหน่วง เพื่อเตรียมรับมือกับการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง ระหว่างนั้นโยอันก็วุ่นวายเรื่องน้องสาวที่ไม่ยอมหางานดีๆทำ เพราะต้องโทรมาขอให้เธอช่วยหางานให้ แต่ไหนแต่ไรมาเธอก็เข้ากับน้องสาวไม่ค่อยได้อยู่แล้ว โยอันจึงปฏิเสธ เวลาผ่านไปสองเดือน การแข่งขันชิงแชมป์แบดมินตันแห่งชาติได้มาถึง ซานชวนลงสนามแข่งกับจินอี้ ทั้งสองฝีมือสูสีกันมาก จนเมื่อคะแนนของซานชวนอยู่ที่ สิบแปด จินอี้ที่รู้ปมของเขาจึงไล่บี้ซานชวนจนคะแนนเท่ากัน โยอันทนดูต่อไปไม่ไหว เธอต้องทำอะไรสักอย่าง ซานชวนทรมานมาก เขาเหมือนกำลังจมลงไปในแม่น้ำลึก ในขณะที่เขากำลังจะตาย เขาได้ยินเสียงของโยอันเรียกดึงสติเขา ฉุดเขาให้ว่ายขึ้นมาจากน้ำลึกนั่น ซานชวนหันหลังไปมองโยอันซึ่งในตอนนี้ เธอยืนบังผลคะแนน สิบแปดต่อสิบแปด ให้เขา โยอันส่งยิ้มให้กำลังใจซานชวน เขาจึงยิ้มตอบรับเธอ ซานชวนเหมือนได้รับพลังบางอย่าง เขามีความมั่นใจมากขึ้น และต้องการที่จะก้าวข้ามปมในใจไปให้ได้ เขาจับแร็กเก็ตอย่างมาดมั่นไว้ในมือ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ ห้าถึงหก หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า